สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครู Lukapad อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยใบกิจกรรมที่ สองจุดเก้า กันค่ะ การสร้างรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วกันเถอะ เรามาดูกันเลย โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยสร้างรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เมื่อ เอ บี ยาว หก เซนติเมตร โดยที่มุม เอ บี ซี เนี่ยมีขนาดเท่ากับ สี่สิบห้า องศา และมุม บี เอ ซี เนี่ยมีขนาดเท่ากับ สี่สิบห้า องศาเช่นเดียวกัน เรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกแน่นอนว่าเขาบอกว่าให้ด้าน เอ บี ยาวเท่ากับ หก เซนติเมตรใช่ไหมคะ แปลว่าเราต้องสร้างด้าน เอ บี ให้มีความยาวเท่ากับ หก เซนติเมตรเลยค่ะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดลากให้ได้ หก เซนติเมตรค่ะ เรียบร้อย อย่าลืมใส่จุดเพื่อแสดงตำแหน่งนะคะ กำหนดชื่อด้วยค่ะ A B เรียบร้อยเราก็จะได้ด้าน เอ บี ที่มีความยาวเท่ากับ หก เซนติเมตร ต่อมาค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องการสร้างมุม เอ บี ซี ให้มีขนาดเท่ากับ สี่สิบห้า องศา เราก็มาดูข้อที่สองกันเลยค่ะ เขาบอกว่าที่จุด A นะคะ สร้างมุม บี เอ ซี เนี่ยให้มีขนาดเท่ากับ สี่สิบห้า องศา แปลว่าเราต้องใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง สี่สิบห้า องศาแน่นอนว่ามาจากมุม เก้าสิบ นะคะ แล้วก็นำมาแบ่งครึ่ง ใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ กางวงเวียนให้มีขนาดยาวพอสมควร เขียนส่วนโค้งให้ตัดบนส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ แน่นอนว่าตรงนี้มันไม่เห็นจุดตัดใช่ไหมคะ เราก็สร้าง เราก็ต่อรังสีจากจุด A มาเลยค่ะ แน่นอนว่าเขาต้องการด้าน เอ บี ที่มีความยาวเท่ากับ หก เซนติเมตรใช่ไหมคะ แปลว่าเราต้องใช้เป็นเส้นประเนาะในการลากรังสี ต่อจากจุด A เรียบร้อย อย่าลืมใส่จุดเพื่อแสดงตำแหน่ง กำหนดจุดตัดทั้งสองจุดว่าจุดตัด เอาเป็นจุดตัด M และ N เนาะ ตามลำดับค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ M และ N เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ M และ N เป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนให้มีขนาดยาวพอสมควรและมีรัศมียาวเท่ากัน ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย แน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อลากแล้วจะได้มุม เก้าสิบ องศา ซึ่งเราก็ยังไม่ได้เอาแปลว่าตรงนี้มันไม่ใช่มุม C มันไม่ใช่จุดตัด C นั่นเอง อันนี้ก็จะให้เป็น D แล้วกันเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ลากรังสี เอ ดี ค่ะ ซึ่งเราไม่ได้เอามุม เก้าสิบ องศา แปลว่าเราก็ต้องทำเป็นเส้นประค่ะ ก็จะได้รังสี เอ ดี ได้แล้วมุม เก้าสิบ องศา ต่อมาค่ะ มาแบ่งครึ่งมุมกันค่ะ แบ่งครึ่งมุม ดี เอ เอ็ม ค่ะ เริ่มเลย ใช้จุด M เป็นจุดศูนย์กลาง และจุดตัดนี้นะคะเป็นจุดศูนย์กลาง หลังจากนั้นกางวงเวียนให้มีขนาดยาวพอสมควรนะคะ ประมาณนี้นะคะ เขียนส่วนโค้งให้ตัดกันค่ะ เริ่มเลย ก็จะได้จุดตัดนี้ว่าจุดตัด C ให้สวยงามหน่อยนะ อ่ะ หลังจากนั้นค่ะลากรังสี เอ ซี ค่ะ ต่อมาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้มุม บี เอ ซี ที่มีขนาดเท่ากับ สี่สิบห้า องศานะคะ อันนี้ สี่สิบห้า องศา ทำสัญลักษณ์ของมุมได้เลย ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่สามกันค่ะ เขาบอกว่าใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ สร้าง A มุม เอ บี ซี ให้มีขนาดเท่ากับ สี่สิบห้า องศา เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ตามที่ต้องการ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนให้มีขนาดยาวพอสมควรนะคะ เขียนส่วนโค้งให้ตัดกับรังสี เอ่อ ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ ไม่พอไม่เจอจุดตัดเราก็สร้างรังสีต่อมาจากจุด B ค่ะ โดยเราจะสร้างเป็นเส้นประนะคะ เรียบร้อย ใส่จุดเพื่อแสดงตำแหน่ง ปุ๊บ ต่อมาค่ะ กำหนดจุดตัดทั้งสองจุดว่าจุดตัด คิว อาร์ แล้วกันนะคะ ตามลำดับ ใช้จุด Q และจุด R เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ กางวงเวียนให้มีขนาดยาวพอสมควร คุณครูก็จะประมาณนี้นะคะ อีกสักนิดนึง เขียนส่วนโค้งให้ตัดกันค่ะ ต้องมีรัศมียาวเท่าเดิมนะคะ อย่าลืม ไปที่จุด R กันต่อ รัศมียาวเท่าเดิม ปุ๊บ จุดตัดนี้คุณครูขออนุญาตตั้งชื่อเป็นจุดตัด O แล้วกันค่ะ ลากรังสี โอ บี ค่ะ เราก็จะได้มุม เก้าสิบ องศานะคะ หรือว่าเส้นตั้งฉากนั่นเอง แต่ว่าเราก็ไม่ได้เอามุม เก้าสิบ องศาเนอะ แปลว่าเราจะต้องทำเป็นเส้นประค่ะ ใส่จุดเพื่อแสดงตำแหน่ง ต่อมาค่ะ มาแบ่งครึ่งมุม B โอ บี อาร์ กันค่ะ โอ้ย ให้จุดนี้แล้วก็จุด R เป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนให้มีขนาดยาวพอสมควรนะคะ เขียนส่วนโค้งให้ตัดกันนะคะ ปึ๊บ รัศมียาวเท่าเดิมนะ เขียนส่วนโค้งให้ตัดกัน ก็จะได้จุดนี้นะคะ เป็นจุดตัดนะคะ เราก็ลากเลยค่ะ ไปยัง B ไป C ลากรังสี บี ซี นะคะ ลากเลย เราก็จะได้สามเหลี่ยม เอ บี ซี ค่ะ โดยมีมุมนี้เป็น สี่สิบห้า องศานะ และมุมนี้จะได้เท่าไหร่คะ อ่า มุม C จะได้เท่ากับ เก้าสิบ องศานะ นั่นเอง เพราะรูปสามเหลี่ยมเนี่ย มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเมื่อรวมกันได้แล้วก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูขออนุญาตไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ